สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่ภายในพื้นที่ของสถานีรถไฟบ้านโป่งครับที่ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านโป่งของจังหวัดราชบุรีครับก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณของทางเข้าด้านหน้านะครับที่จะเข้าไปภายในของตัวสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่นั่งพักของบรรดาผู้โดยสารนะครับที่ตั้งอยู่บริเวณริมทางรถไฟบ้านโป่งนะฮะ แล้วก็เดินไปไม่ไกลนี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำครับเนี่ยครับที่ผมชี้อยู่นะครับ ราคาค่าเข้าเนี่ยเขาจะเก็บสามบาทนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะเป็นจุดพวกรับส่งสินค้านะพวกกล่องพัสดุต่างๆนะฮะนี่ครับ เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็มีจำนวนพอสมควรนะครับ สำหรับในส่วนของสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟเก่าแก่ครับ มีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับเพราะว่า เปิด ทำการครั้งแรกครับเปิดให้บริการแก่พี่น้องประชาชนครั้งแรกเนี่ยในเดือนมิถุนายนของปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ครับถ้าเทียบเป็นคริสตศักราชแบบสากลเนี่ยก็จะตรงกับปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามนะครับก็ถือว่ามีอายุค่อนข้างยาวนานครับเรียกว่ามีอายุมาไม่ต่ำกว่าร้อยปีแล้วก็ เป็นหนึ่งในสถานีรถไฟที่ค่อนข้างมีความสำคัญของจังหวัดราชบุรีครับแล้วก็เป็นหนึ่งในรถไฟที่อยู่ในเส้นทางรถไฟสายใต้นะฮะ ในฝั่งตรงข้ามนี่เขาจะ ดูเหมือนว่ามีการก่อสร้างอยู่นะครับเนี่ย พวกรถตักดินนี่ก็มีอยู่ทั้งเส้นสองคันเลยนะครับ นี่ครับก็จะมีโครงการก่อสร้างอยู่นะครับ ปรับปรุงพื้นที่ครับในส่วนของ บริเวณด้านหน้าของสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ แล้วก็จะพาเดินเข้าไปชม ด้านภายในของ ตัวสถานีครับหรือว่าที่ทำการของสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ ก็ตอนนี้นี่คนค่อนข้างจะน้อยนะครับ แทบจะไม่มีผู้โดยสารมานั่งรอรถไฟครับ รถไฟขบวนล่าสุดที่เพิ่งมาจอดที่สถานีรถไฟบ้านโป่งเนี่ย ก็คือขบวนสองหกหนึ่งครับซึ่งผมนั่งมา ขบวนสองหกหนึ่งเนี่ยก็เริ่มต้นจากสถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพนะครับ จะไปสิ้นสุดที่สถานีหัวหินในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นะครับด้านตรงนี้นี่จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับมีอยู่ช่องเดียวนะครับช่องตรงกลางตรงนี้นะครับ มีจองตั๋วล่วงหน้าด้วยครับแต่ต้องแสดงบัตรประชาชนนะ นี่ครับ มีการประกาศเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับการให้บริการเกี่ยวกับรถไฟสายใต้นะฮะ รถขบวนสองห้าห้าธนบุรีหลังสวนนะครับ ขบวนพิเศษรถด่วนพิเศษนะครับ ขบวนที่สี่สิบสามกรุงเทพสุราษฎร์ธานีครับ แล้วก็เนี่ยครับที่ผมนั่งมานะครับรถธรรมดาขบวนที่สองหกหนึ่งครับกรุงเทพหัวหินครับก็มาถึงสถานีบ้านโป่งในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีครับ นอกนั้นก็จะมีรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับกรุงเทพสุไหงโกลกรถด่วนพิเศษ สามสิบเอ็ดครับกรุงเทพกรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ รถด่วนแปดสามกรุงเทพตรังนะครับรถชานเมืองสามห้าหนึ่งธนบุรีราชบุรี รถด่วนแปดห้ากรุงเทพนครศรีธรรมราชนะครับ รถด่วนพิเศษสามสิบเก้าครับกรุงเทพสุราษฎร์ธานีนะครับ อันนี้นี่เริ่มตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ นั่นคือในส่วนของ ขาที่จะออกต่างจังหวัดก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเน้นๆก็คือแถวภาคใต้นะครับ ยุคโควิดนี่ก็ต้องมีเจลแอลกอฮอล์ครับเอาไว้สำหรับล้างมือนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสถานีที่อาจจะไม่ใหญ่นักนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสถานีค่อนข้างมีความสำคัญครับแล้วก็เป็น สถานีรถไฟสถานีแรกนะครับสำหรับเส้นทางที่จะลงสู่ภาคใต้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของสถานีรถไฟชุมทางหนองประดุกนะครับซึ่งตรงสถานีรถไฟชุมทางหนองประดุกเนี่ยเขาจะ เป็นจุดที่มีจุดตัดทางแยกนะครับระหว่างสายใต้กับทางด้านของสายที่จะไปกาญจนบุรีแล้วก็สายสุพรรณบุรีครับ นี่ครับบริเวณด้านหน้าของ สถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ อันนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ แผนที่ครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นแผนที่ของ จังหวัดราชบุรีนะครับคำขวัญของเขาเนี่ยก็จะคือ คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกรวัดขนอนหนังใหญ่ตื่นใจถ้ำงามตลาดน้ำดำเนิน เพลินค้างคาวร้อยล้านย่านยี่สกปลาดีนะครับส่วนด้านนี้นี่ก็จะเป็นพวกสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับของจังหวัดราชบุรีนะครับ ถ้ำเขาบินนะครับ หนอนหนังใหญ่นะครับวัดเขาช่องพลานนะครับตลาดน้ำดำเนินสะดวก นะครับราชบุรีเนี่ยก็ถือว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของการทำโอ่งโดยเฉพาะโอ่งมังกรนะครับ ได้รับความนิยมมากครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของวงเวียนช้างนะฮะ เนี่ยครับที่รถจะวนรอบนะครับนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับในส่วนของวงเวียนช้างนะก็ถือว่าเป็น วงเวียนสำคัญนะที่อยู่ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟบ้านโป่งในจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของสถานีรถไฟบ้านโป่งครับ ที่ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านโป่งของจังหวัดราชบุรีก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ